สวัสดีครับ สวัสดีแฟนราชันชุดขาวเรอัลมาดริดทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องนัทกาสตีย่านะครับ อัปเดตข่าวสารรายวันยามเย็นกันเหมือนเดิมนะครับผม ข่าวสารวันนี้นะครับจะมีนะในรายของมิเกลกูเตเรสนะครับผม เขาเรียกกันว่าเป็นดาวรุ่งนะฮะทางแบ็กซ้ายของเราที่เรากำลังปลูกปั้นนะฮะมีข่าวนะฮะว่าอาจจะย้ายออกนะครับใครรายงานแล้วมีเนื้อหายังไงเดี๋ยวเรามาตามกันนะครับรวมไปถึงในรายของเรเนียเชซุสนะครับว่ามี2ทีมให้ความสนใจแต่เขาเลือกนะฮะทีมเดียวนะครับเป็นทีมไหนเดี๋ยวเรามาตามกันนะครับและสุดท้ายนะจะเป็นข่าวการเสริมทัพในกองหน้าในชุดกาสตีย่านะครับที่ยังไม่ปิดตลาดนะที่ผมเคยรายงานคือเป็นชุดเยาวชนที่ปิดตลาดไปแล้วนะฮะแต่ชุดกาสตีย่ามีการเสริมทัพนะครับเป็นใครเดี๋ยวเรามาตามกันนะครับโอเคครับผมมาไปที่ข่าวแรกกันเลยเนาะ ก็ไปเริ่มกันที่ของ มิเกลกูเตเรสกันก่อนนะครับแบ็กซ้ายตัวปั้นของทีมเรานะฮะ เป็นการรายงานจากอันทอนนะฮะเมอาน่านะอันนี้ชื่อเขานะครับผมสายข่าวจากการุเซลเดปอติโบนะครับผมเป็นสื่อหนึ่งในสเปนนะครับ ระบุว่าเรอัลมาดริดได้รับข้อเสนอมากมายสำหรับการให้ความสนใจในตัวของมิเกลกูเตเรสนะครับ สโมสรไม่ได้กีดกั้น ว่านักเตะจะอยู่หรือไม่และมีน้ำหนักมากขึ้นในการย้ายหากมีทีม ยื่นข้อเสนอที่เหมาะสมนะครับผมแล้วก็มีการระบุเพิ่มเติมนะครับว่ามิเกลกูเตเรสนะครับก็พร้อมพิจารณานะข้อเสนอจากสโมสรอื่นๆที่ยื่นเข้ามาพร้อมกับทางเรอัลมาดริดนะครับโอ้โหข่าวนี้ที่เพิ่งเล่นออกมาคือผมต้องบอกว่ามีสื่อเดียวนะครับก็ ทางแอนทอนเมอาน่านะฮะนี่คือเขาเป็น สายข่าวของทางคารุเซลเดปอติโบนะครับผม สื่อนี้ส่วนมากจะเป็นทางแบบพอดแคสต์นะครับแล้วก็จะเป็นทางโซเชียลเป็นหลักนะครับ ถามว่าเชื่อถือได้ไหมมันก็ระดับหนึ่งนะครับเขาเคยมีแบบนี้แหละแบบรายงานข่าวนะฮะผมจำไม่ได้นะว่าเป็นใครแต่เขาก็รายงานถูกนะเท่าที่รู้นะครับผมแต่ก็คือความผิดพลาดเขาก็มีนะฮะที่เขาเคยรายงานมานะแต่ในรายมิเกลกูเตเรสเนี่ยมันมาประจวบเหมาะตรงที่ว่านะฮะ ในรายละเอียดของตัวนักเตะเนาะคือนักเตะนะมีอาการบาดเจ็บที่ระยะเวลายาวนานมากนะครับผมแล้วตอนนี้คือเราได้ทางรูดิเกอร์มาใช่ไหมนะรูดิเกอร์ก็จะมาสอดแทรกในตำแหน่งของเซนเตอร์ฮาล์ฟ นะฮะฝั่งซ้ายนะครับอันนี้น่าจะเป็นหลักนะครับเราถามว่าทางดาวิดอาราบาอันนี้แหละครับที่มันเป็นโจทย์ที่ทำให้ว่ามีข่าวว่ามิเกลกูเตเรสพร้อมที่จะออกทีมไปนะครับเพราะว่าทางซ้าย2สล็อตเต็มนะฮะทั้งอาราบาและก็เมนดี้นะครับผม นั่นแหละแต่ผมว่าทุกคนน่าจะเสียดายเนาะทางมิเกลกูเตเรสคือเขาแบบเล่นดีมากนะครับตอนที่ยังไม่เจ็บนะจำได้ไหมนะในช่วงยุคซีดานโอ้โหยิ่งแบบเทพเลยนะแต่ก็ เจ็บไปยาวนานมากนะโอ้โหไปเกือบทั้งฤดูกาลนะครับแล้วก็ไม่ได้เห็นฟอร์มเลยเนาะ แต่นะครับ ผมยังเชื่อว่า pre-season นี้เขาน่าจะไปกับทีม นะฮะต้องไปแบบ ไปเล่นให้อันเช่เห็นก่อนน่ะอย่างแรกเลยนะอยากให้อันเช่ให้เห็นฟอร์มเขาก่อนนะฮะใน pre-season เดี๋ยวจะเจอกับทางบาร์เซโลนาด้วยเนี่ย ผมคิดว่าเอาเขาลงมาแบบเล่นอาจจะไม่เต็มเวลาก็ได้นะอาจจะมาประมาณครึ่งชั่วโมงหรือ45นาทีอะไรประมาณนี้นะฮะให้เขาเล่นผมว่าอาจจะโชว์ฟอร์มที่ดีนะครับแล้วตอนนั้นน่ะ อาจจะนะครับอาจจะเปลี่ยนใจหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ก็เสียดายถ้าแบบย้ายออกไปจริงๆแต่ถ้าในท้ายที่สุดแล้วอ่ะถ้าย้ายออกไปก็พอเข้าใจได้นะครับว่าในตำแหน่ง ดังแบ็กซ้ายเขาจะไม่มีตำแหน่งได้ลงแล้วนะครับเพราะมันเต็มเนาะสล็อต2สล็อตเต็มไปแล้ว แต่อยากขอแบบนี้นะ ขอให้ทางมาดริดใส่นะฮะออปชั่นซื้อกลับในราคาที่ถูกเหมือนเดิมเหมือนทุกๆคนนะครับ น่าจะขอเป็นแบบนี้หรือว่าอาจจะเป็นการแค่ปล่อยยืม1หรือ2ฤดูกาลอันนี้ก็แล้วแต่นะฮะอยากให้ออกแบบนั้นมากกว่าไม่อยากแบบขายขาดแล้วก็หายไปเลยนะฮะหายไปในกลีบเมฆเลยแบบนี้มันไม่โอเคนะครับสำหรับมิเกลกูเตเรสอะคือเราที่เราเคยดูฟอร์มเขาอะ เราก็จะเห็นว่าแบบเขาสามารถเล่นกับชุดใหญ่ได้นะฮะที่ขึ้นมาช่วงหนึ่งแล้วตอนนี้คืออาการบาดเจ็บทำให้เขาเป็นแบบนี้แล้วจะขายทิ้งมันก็ไม่สมเหตุสมผลใช่ไหมครับ ก็ต้องให้โอกาสเด็กเขาหน่อยเนาะแต่ก็ต้องมาตามข่าวกันต่อไปนะครับอย่างที่ผมบอกมีแค่สื่อเดียวนะครับคารูเซลเดปอร์ติโบนะที่รายงานข่าวนี้ถ้ามีสื่ออื่นๆที่แบบเป็น tier หนึ่งและเชื่อถือได้อันนี้ก็ไม่แน่แล้วนะ โอเคครับผมไปที่ข่าวต่อไปนะฮะเป็นในรายของ เรเนียเชซุสกันบ้างนะครับผม เป็นการรายงานจากผู้สื่อข่าวเหมือนกันนะฮะที่มีชื่อว่าบรูโน่อันดราเดนะฮะเป็น นักข่าวสายโปรตุเกสบราซิลนะครับคือเขาแบบทั้งเป็นสายข่าวให้ทั้งสองสื่อนะครับทั้งทางฝั่งโปรตุเกสและฝั่งบราซิลนะครับได้ออกมารายงานว่าเรเนียนะฮะปฏิเสธข้อเสนอการยืมตัวจากเฟเนบาเช่เป็นที่เรียบร้อย เขาสนใจที่จะย้ายไปยืมตัวกับเบนฟิก้านะฮะ มากกว่าที่จะไปอยู่กับทางเฟเนบาเช่นะครับและตอนนี้ก็ไฟเขียวให้แก่ทางเรอัลมาดริดนะครับเพื่อเริ่มการเจรจากับทาง เบนฟิก้าได้ทันทีนะครับผมแล้วก็มีข่าวนะฮะมีแบบรายงานเพิ่มเติมนะที่ออกมาจากข่าวตัวนี้นะครับบอกว่านะฮะ ทางเรอัลมาดริดนะครับกับเบนฟิก้าจะเริ่มพร้อมนะฮะพิจารณาในการยืมตัวเรเนียเชซุสในวันพรุ่งนี้เลยทันทีโอ้โห คือแบบมันเร็วนะพูดถึงมันเร็วแต่ว่าถ้าเราตามข่าวกันมาแล้วอ่ะคือก่อนหน้านี้ เรเนียเชซุสเขาก็แบบ มีข่าวกับทาง นี้อยู่แล้วว่าจะไปยืมอ่ะแล้วก็มีข่าวกับเบนฟิก้านี่ก่อนหน้านี้อยู่แล้วผมเคยรายงานไปด้วยนะโอ้อาจจะ น่าจะ2อาทิตย์ที่แล้วหรือเปล่านะที่ผมเคยรายงานเรเนียเชซุสเนาะหรือว่าประมาณ 2-3 อาทิตย์ที่แล้วนั่นแหละครับคือตอนนั้นมันเป็นแค่ข่าวที่ออกมาว่าสนใจเฉยๆแต่ตอนนี้คือเขามาเดินดิวจริงๆแล้วนะฮะที่จะตกลงยืมตัวเรเนียเชซุสนะครับผมว่าก็ดีเหมือนกันนะฮะยืมตัวเนาะก็คือไปอยู่นู่นก็ได้เล่นนะฮะผมว่าได้เล่นแน่นอนอาจจะเป็นตัวจริงด้วยซ้ำนะครับหรือว่าไม่งั้นก็คือไปแบบไปเป็นตัว rotation เพื่อแย่งตำแหน่งนะครับผม นักเตะก็จะได้มีแมตช์จะได้มีเกมที่เล่นเยอะขึ้นนะครับสำหรับตัวเรเนียเชซุสนะ ถ้าอยู่กับทางเรอัลมาดริดตอนนี้ไม่มีตำแหน่งลงแน่นอนเอามานั่งดองอ่ะเดี๋ยวผมคิดว่ามันจะเข้าอีหลอบเดิมอ่ะนะนั่งดองเสร็จแล้วฟอร์มตกฟอร์มตกสุดท้ายก็ขายทิ้งหรือว่าอะไรประมาณนี้มันก็ไม่ดีกับนักเตะนะครับ ซึ่งตอนนั้นจำได้ไหมที่เราซื้อเขามา ตอนนั้นคือเขาเป็น wonderkid ทางฝั่งแบบบราซิลเลยนะ แต่ว่าสุดท้ายก็แบบ มาสอดแทรกชุดใหญ่ไม่ได้เราก็ต้องปล่อยยืมไปทางดอร์ทมุนด์แล้วก็กลับมาแล้วเดี๋ยวก็มีปล่อยยืมอีกแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับยังไงก็เป็นนักเตะเราอยู่แล้วการปล่อยยืมเนี่ยจะทำให้นักเตะโอเคด้วยนะจะแบบไม่ต้องมานั่งดองทุกแมตช์ทุกแมตช์นะฮะเพราะว่าตัวจริงของเราโอ้โห แน่นเอียดนะฮะ ผมลืมบอกไปนะครับนักข่าวคนนี้นะที่ผมบอกไปว่าชื่อบรูโน่อันดาเด้เนี่ย คือนะฮะถ้าถามว่าเขาส่งข่าวหรือว่าเป็นสายข่าวให้กับสื่อไหนเนาะ ถ้าเป็นสื่อฝั่งบราซิลนะฮะจะเป็น UOL Esporte นะครับอันนี้นะถ้าเป็น สื่อทางฝั่งบราซิลเนาะแต่ถ้าเป็นสื่อทางฝั่งโปรตุเกสนะมันจะเป็นสื่อ CNN โปรตุเกสนะครับมันก็จะไม่เชิงเป็นแนวฟุตบอลจ๋าขนาดนั้นนะครับมันจะเป็นแนวแบบข่าวโดยรวมมากกว่าแต่มันจะมี section นะฮะที่มันพูดถึงที่มันแบบรายงานเกี่ยวกับข่าวอัปเดตฟุตบอลนักเตะไม่ว่าสัญชาติ ที่ตนเอง ติดตามอยู่หรือว่าข่าวในทีมในประเทศที่ตัวเองติดตามอยู่ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ต้องมาอัปเดตกันแต่ผมคิดว่านะดีลนี้อาจจะไปจบที่เบนฟิก้าจริงๆนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าจะยืมเท่าไหร่ราคานะ ค่าตัวค่าเหนื่อยระยะเวลากี่ปีเดี๋ยวผมคิดว่าถ้ามีการเจรจาพรุ่งนี้จริงๆนะ อีกไม่เกินวัน2วันเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาแล้วนะครับหรือไม่งั้นก็คืออาจจะยกยอดไปอาทิตย์หน้าเลยนะฮะสุดท้ายแล้วก็ต้องมาตามข่าวกันอยู่ดีนะครับผม โอเคครับผมไปที่ข่าวสุดท้ายนะฮะอันนี้ผมคิดว่าหลายๆคนอาจจะไม่รู้จักเขานะฮะเขามีชื่อว่านะโนเอล โลเปสนะครับเป็นกองหน้านะครับ วัย 19 ปีนะครับผมก็เป็นการรายงานนะฮะจากมาก้านะสื่อสเปนครับระบุว่าเรอัลมาดริดนะครับกำลังจะบรรลุข้อตกลงการดึงตัวโนเอลโลเปสนะฮะกองหน้าวัย 19 ปีจากเดปอร์ติโบลาคอรุญญานะครับผม โดยนักเตะนะฮะจะ ได้ไปลงเล่นกับชุดกาสตีย่าในฤดูกาลหน้านะครับก็คือไม่ได้เสริมมาชุดใหญ่หรือว่าเป็นชุดอะคาเดมี่คือลงมาแทน เหรอผมคิดว่านะถ้าในกรณีนี้นะอาจจะนะครับอาจจะเอามาแทนในรายของควอนมี่ลาทาซ่านะครับไม่แน่นะควอนมี่ลาทาซ่าอาจจะได้ขึ้นมาชุดใหญ่จริงๆก็ได้นะครับถ้าเอาทางโนเอลโลเปสเนี่ยมาแทนในแดนหน้านะครับ แต่ผมไปเห็นมานะคือเขาเล่นได้ ในแดนหน้าเขาเล่นเป็นกึ่งปีกก็ได้อะแล้วเขาเล่นเป็นหน้าเป้าก็ได้ทางโนเอลอะ นั่นแหละผมไม่รู้ว่ามันจะเอามาแทนจริงๆเลยหรือเปล่าเพราะว่าทางควอนมี่อ่ะเขาเป็นแบบหน้าเป้าแบบ striker เบอร์ไอตัวที่จบสกอร์จริงๆอ่ะนั่นแหละครับผมที่ว่าถ้าเอามาแทนจริงก็มันก็ได้แหละ แต่ถ้าไม่แทนมันก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าสมมุติอ่ะในกรณีที่ผมเคยบอกไงว่าถ้าเราเสริมใครไม่ได้จริงๆในกองหน้าใช่ไหมที่มา backup เบนเซม่าเราก็จะดึงควอนมี่ลาทาซ่าขึ้นมานะครับผมแล้วโนเอลเนี่ยผมคิดว่าถึงตอนนั้นแหละก็คือเขามา backup เขามาเป็นตัวแทนของควอนมี่แน่นอนนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาตามกันเนาะอันนี้คือดีลนี้ต้องพูดตรงๆนะครับว่าใกล้จะจบแล้วนะคะในดีลของโนเอลโลเปสเนาะ ก็ถ้าอยากรู้ฟอร์มนะก็ไปดูในเทพ YouTube ก่อน <laughs> นะครับลองพิมพ์ไปนะครับก็ดูเป็นพลางๆก่อนไม่รู้ว่าฟอร์มเขาเก่งขนาดไหนแต่เขาว่าคนเนี้ยก็คือไม่ใช่มีแค่ทีมเราให้ความสนใจครับบาร์ซ่าหรือว่าทีมอื่นๆในสเปนให้ความสนใจกับเขามากนะฮะ โอเคครับผม <coughs> ไปที่แถมข่าวกันบ้างนะคือแถมข่าววันนี้บอกก่อนเลยมี3ข่าวแถมถามว่าทำไมเท่ากับข่าวหลักคือมันเป็นข่าวเล็กๆเฉยๆนะฮะผมก็แค่แบบ มารายงานเฉยๆแต่ข่าวอื่นๆที่ผมรายงานไปก่อนหน้านี้คือมันจะมีรายละเอียดในเนื้อข่าวด้วยนะครับผมก็ข่าวนี้มาจากDiario AS นะครับก็หรือว่า AS เนี่ยนะฮะก็ระบุว่านะฮะเรอัลมาดริดนะครับ จะนะใส่ชื่อ จูดเบลลิงแฮมนะครับ ที่จะเสริมทัพในฤดูกาลหน้าเป็น big deal นะครับเป็นดีลเบอร์หนึ่งเลยนะครับในฤดูกาลหน้าแล้วมีการเปิดเผยราคาไว้ด้วยว่าตั้งราคาไว้เลยนะที่100ล้านยูโรคือแบบหักเงินตรงเนี้ยเก็บไว้ให้เบลลิงแฮมเลยนะ100ล้านยูโรแต่อย่างที่บอกเบลลิงแฮมนะเขาก็ส่วนหนึ่งอยากจะกลับอังกฤษด้วยอีกส่วนหนึ่งคือ มันมีหลายทีมนะครับมันไม่ใช่มีแค่ทีมเรานะมันมีทางฝั่งอังกฤษมีเยอะมากที่ให้ความสนใจเขานะครับแต่ค่าตัวอย่างที่บอกโหผมคิดว่านะ 80-90 <coughs> ที่ผมเคยบอกไปอ่ะ แต่ถ้าจริงอ่ะเหมือนที่อาร์สบอกว่าเราเตรียมไว้100ล้าน อันนี้เราก็ วางใจได้นิดนึงนะครับแต่ว่าเรื่องการดึงดูดนักเตะอันนี้จะอีกเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งฤดูกาลหน้า ถ้าสมมุติเราไม่มี ฤดูกาลหน้าใช่ไหมพูดถึงฤดูกาลหน้าก่อนนะ ก็ ทางโมดริชนะฮะก็จะหมดสัญญาใช่ไหมครับ ทาง โทนี่โครสก็จะหมดสัญญาเหมือนกันนะ นั่นแหละแต่ถ้าโทนี่โครสต่อสัญญาก็ไม่เป็นไรนะฮะก็จะมีทางโมดริชก็จะหายไป1สล็อตเบลลิงแฮมมามันก็จะพอได้เหมือนกันนะผมคิดว่านะโอ้โหเราเห็นภาพแล้วไงว่า gen ใหม่ในกองกลางของเราตอนนี้ยืนมา3คนแล้วก็คือกามาวิงก้านะฮะเบลเบเด้แล้วก็ชัวเมนี่ใช่ไหมครับผมถ้าได้จูดเบลลิงแฮมมานะโอ้โหผมคิดว่า สุดอะกองกลางของเราอะนะแต่มันจะมีเด็กเยอะไง มันต้องมีพี่ๆนะฮะ senior ที่คอยแบบคุมน้องๆแล้วก็ช่วยแบบเป็นการ train ให้น้องๆนะฮะฝึกให้น้องๆให้เก่งขึ้นนะครับผม แถมข่าวที่2นะฮะก็มา Happy Birthday นะฮะกับทางราอูลกอนซาเลสกันหน่อยนะในตำนานของเรานะครับผมตอนนี้ก็อายุ35ไอ้45 ปีนะครับ45 ปีเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็อย่างที่เห็นนะฮะทุกคนเห็นก็เขาอยู่ตอนนี้ก็คุมชุดกาสติยาอยู่นะครับผมก็เป็นโค้ชก็ทำผลงานได้ดีเหมือนกันนะฮะแล้วก็พยายามช่วยคัดนักเตะนะครับที่แบบฟอร์มโดดเด่นแล้วก็ฟอร์มเทพอะนะเพื่อจะดึงขึ้นมาชุดใหญ่นะครับผมก็ Happy Birthday กับเขาด้วยนะฮะราอูลกอนซาเลสเนาะ ถ้าใครทันยุคเขาอ่ะผมคิดว่าโอ้โห โชคดีนะโชคดีมากที่เขาที่ทันผมทันยุค ของราอูลเนี่ย ช่วงกลางๆจนถึงช่วงปลายแล้วช่วงต้นๆน่ะผมไม่ทันนะครับต้องบอกเลยต้นผมไม่ทันเพราะผมดูเพราะผมติดตามเรอัลมาดริดตั้งแต่ปี 2002 ใช่ไหมครับราอูลมาก่อนหน้านั้นอีกนะครับเขาเป็นเด็กปั้นนั่นแหละเขาจะมาก่อนหน้านั้นมันก็ไม่ผิดใช่ไหม แต่ว่าคือช่วงที่เขา peak อ่ะผมทันช่วงปลาย peak ของเขาช่วงแบบที่เขากำลังจะโรยลาอันนั้นแหละแต่ก็ยังเก่งอยู่นะครับผมจนเขาแบบโรยลาแล้วก็ย้ายออกไปนะฮะ โอเคครับผมไปที่ข่าว แถมข่าวสุดท้ายนะครับก็เป็น Instagram ของทางทิโบตัวนะฮะจำได้ไหมในแมตช์นั้นนะเขาได้Man of the Match นะครับผม นั่นแหละเขาเลยไปสักนะที่แขนเลยนะครับก็ TC1 นะฮะแล้วก็ถ้วย UCL ปี 2022 นะครับคือคนเอาไปตีอ่ะ <coughs> ไปตีเอาภาพเนี้ยไปตีความหมายเยอะมากนะฮะเอาไปตีบอกว่าเป็นปีแรกที่กุกตัวได้นะครับทาง UCL หรือว่าเป็นเบอร์หนึ่งที่ติดกลางหลังของเขาก็เบอร์หนึ่งแต่ส่วนตัวนะผมคิดว่าน่าจะเป็นเบอร์เขามากกว่านะฮะ TC1 เนี่ย เห็นไหมคือเขาพยายามทำให้มันอยู่ใน เพจเดียวกันอ่ะถ้าไอตัว TC1 เนี่ยให้อยู่ในบริเวณเดียวกันอ่ะผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบนี้มากกว่าไม่ใช่ว่าน่าจะเป็นแบบได้แชมป์ที่1แชมป์ที่2ไม่งั้นมันก็จะมาเปลี่ยนเลข ใช่ไหมสมมุติเขาได้แชมป์ปีที่2กับเรอัลมาดริดแบบไอแชมป์ UCL อีกก็ต้องเปลี่ยนมาเป็น TC2 เลยไม่ใช่นะมันน่าจะเป็นตัวเลขแบบเบอร์เขามากกว่านะครับผม โอเคครับสำหรับข่าวสารวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาอัปเดตกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ช่องนัดกาสติยาขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ